ในหนังสือชีวประวัติของท่านพ่อลี ธมฺมธโรได้จารึกต่อไปอีกว่า เมื่อท่านพ่อลี สาสางการงานทุกอย่างเรียบร้อยแล้วท่านก็ปล่อยอิริยาบถในท่าทางสบายบ้างตามสมควรแก่สมณวิสัย เราเคยเห็นเคยรู้แต่ว่าท่านพ่อ ชอบสอนให้พวกศิษย์นั่งหลับหูหลับตาทำสมาธิสู้กับกิเลสอย่างเดียว ไม่เคยนึกเลยว่าท่านพ่อจะมีเวลาไปสนใจกับการเป็นนักกวีด้วย วันหนึ่งนายมั่น ลูกศิษย์ประจำกุฏิของท่านได้นำม้วนกระดาษมาส่งให้ลูกศิษย์ของท่านชื่อว่าอรุณ พร้อมกับหัวเราะร่าอย่างขบขันจริงๆและพูดว่า ท่านพ่อท่านสั่งให้คุณแจ้ด่วนครับแหมวันนี้ตั้งแต่เช้ายันเย็นท่านไม่ออกมาข้างนอกเลยปิดประตูเงียบอยู่ในกุฏิทั้งวัน ผมคิดว่าท่านคงจะนั่งสมาธิจึงค่อยๆย่องไปแอบมองดูที่แท้ท่านนั่งแต่งโคลงกลอนนี่เองเดี๋ยวนี้ท่านพ่อท่านกำลังจะหัดเป็นนักประพันธ์อย่างคุณบ้างแล้วนะครับ เขาพูดเล่นๆสนุกๆแล้วก็เดินอมยิ้มกลับไป ลูกศิษย์คนนั้นรับม้วนกระดาษมาคลี่อ่านดูเห็นเป็นบทคติธรรมเขียนด้วยลายมือตัวโตๆยุ่งๆยาวเต็มสามหน้ากระดาษฟุสแกปพิจารณาไปจะว่าเป็นกราบก็ไม่ใช่กลอนก็ไม่เชิง แต่เป็นสารคติน่าฟัง พอถึงตอนจบก็เห็นมีคำสั่ง เขียนตรงบรรทัดล่างสุดว่าอรุณแก้ไขดัดแปลงให้ด่วน ทราบความประสงค์ขององค์ท่านว่าจะนำไปพิมพ์เป็นบรรณาการสำหรับแจกในงานฌาปนกิจศพ ครูเอื้ออารีชังคมานนท์ซึ่งเป็นลูกศิษย์ติดตามท่านมานานกำหนดจะทำฌาปนกิจที่วัดถ้ำพระสบายจังหวัดลำปางคติธรรมของท่านมีดังนี้ ความตายและความเกิดเป็นกำเนิดแห่งความทุกข์ ความสุขอันประเสริฐไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตาย นิพพานอยู่ในใจใครรู้ได้เข้าถึงธรรม ความดีเป็นของตัวความชั่วเป็นของเขา ไฟลุกล้นเหลือเตา สุมหม้อข้าวเผาเคหา ความดีมีในตัวเท่าไข่เหา ความดีของเขาเท่าช้าง ในตาฝ้าฟางมองไม่เห็น ตัวเหยี่ยวเที่ยวบินร่อน หาไก่อ่อนหัวเขาห้อย เล็บเขาไวเฉียวลูกไก่ ได้กองฝอย ตีนขยุ่มปากเขาจิกพลิกไปมาขนขี้หมาไปทั้งกอง ยาเบื่อและยาเมาพิษงูเห่าฆ่าคนเขาให้ชิบหาย นักปราชญ์ผู้ปีชาผสมยาให้คนกินสิ้นโรคา ย่อมนำมาแห่งความเลื่อมใส กิเลสคือขันธ์ห้าเป็นนาวาเครื่องนำไป จงบำเพ็ญทางจิตใจให้ผ่องใสนั้นคือธรรม ความดีเป็นของตัวความชั่วเป็นของเขาพึ่งท่านไม่เหมือนเราพึ่งเขาไม่เหมือนตน ความดีที่จะพ้นใจของตนจงทำเอา ทำใจให้แน่นิ่งทำให้จริงทิ้งนิวรณ์ ทำไปได้ปัญญาอวิชชาไม่เหลือเศษ อวิชชาเป็นต้นเหตุคือแดนเกิดแห่งสังขาร จิตใจเที่ยวฟุ้งซ่านหลงสังขารว่าของจริง เห็นเงาว่าตัวจริงย่อมทอดทิ้งใจของตัว ทำใจให้อยู่หยุดพุทธเกิดมา กิเลสอวิชชาเหล่าตัณหาก็สิ้นไป วิชาเกิดในจิตดับความคิดและสังขาร อดีตอนาคตกำหนดได้ปัจจุบัน จิตใจไม่พัวพันไม่ยึดมั่นการใดๆดีชั่วธรรมดาภาวนาตามสบายอยากอยู่ก็หายใจอยากตายก็ทิ้งลม นั่งเล่นและนอนเล่นสร้างความดีในโลกีให้ปวงชน ธรรมะก็เกิดผลในโลกนี้อย่าสงสัย นึกพุทธลมเข้าไปเอาโทไว้ลมออกมาพวกท่านภาวนาอานาปาคือความตาย พุทธะและธัมโมสังโฆและตัวเรา วันหนึ่งถึงอันเดียวอย่าไปเที่ยวคิดมีสาม ความดีและความงามจงนั่งถามที่ตัวเอง ความอยากและความจนใครอยากพ้นจงทำใจ ใครทำไว้มีข้องใจจงตามไปอโศกา มีแบบอนาปาภาวนาชี้แนวทาง วัดตั้งอยู่ไม่ห่างในระหว่างครึ่งบางปูปากน้ำกับบางปูวัดตั้งอยู่ห่างทะเล มองไปแหลมฟ้าผ่าเห็นหลังคาสีเหลืองแดงป่าลำพูหลวงพ่ออยู่บางเวลาอยากพบให้ไปหากิเลสหนาคงเบาบาง อยู่ไม่ห่างจากกรุงเทพถึงหน้าวัดสามสิบเอ็ดแห่งกิโล เลยคดและทางโค้งรถวิ่งตรงเห็นแนวสน ปีนี้สองพันห้าเลยสองปีครูอารีสิ้นชีวา ในเดือนแห่งตุลาในพรรษาวันที่สามเลิกดีและยามดีได้บวชชีเป็นนางพราหมณ์ได้บวช สองพันห้า ภาวนาพอสมควร ได้เที่ยวและชักชวนพวกชาวบ้านมาเลื่อมใส สิ้นแล้วคนอาลัยครูอารีชาวบ้านนี้เขาเสียดาย เอาแหละพูดถึงตายในโลกนี้มันย่อมมีทั่วทุกคน ใครใครหนีไม่พ้นมันมาจนที่ความตาย พระอาจารย์ลีธรรมธโร นี่แหละคือบทประพันธ์ของท่านพ่อซึ่งได้คัดมาจากต้นฉบับเดิมของท่านจริงๆ